วิธีซ่อมแซมและคืนชีพเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า โต๊ะ เก้าอี้ โซฟา เมื่อผ่านการใช้งานมานาน เริ่มเก่า เราสามารถเปลี่ยนให้กลับมาดูใหม่ ได้ด้วย สาม วิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็สามารถทำเองได้ หนึ่ง เริ่มต้นจากการเตรียมพื้นผิว โดยการใช้ผ้าทรายขัดเพื่อเปิดหน้า แนะนำให้ใช้ผ้าทรายแทนกระดาษทราย เพราะผ้าทรายจะมีความทนกว่า เริ่มต้นใช้เบอร์ หกสิบ เพราะด้วยตัวของเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านั้นเคยถูกเคลือบด้วยสีเช็ดย้อม หรือยูริเทนมาก่อน จึงจำเป็นที่จะต้องใช้เบอร์ที่หยาบเปิดหน้าไม้ ทำการขัดไล่เบอร์ ตั้งแต่เบอร์ แปดสิบ เบอร์ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ เมื่อทำการขัดจนเป็นที่น่าพอใจแล้ว ให้ตรวจเช็คหน้าผิวไม้เรียบเสมอกัน แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดพื้นผิว ไม่ให้มีฝุ่นหรือเศษวัสดุใดๆติดอยู่ เพื่อทำการทาเคลือบในขั้นตอนต่อไป สอง การเตรียมโพลียูริเทนเคลือบไม้ ให้ผสมทินเนอร์ สี่ ส่วน โพลียูริเทนเคลือบไม้ หนึ่ง ส่วน ควรเลือกสภาพอากาศที่ไม่ชื้น ไม่มีฝนตก เพราะอากาศที่ชื้นหรือมีฝนตก จะทำให้เกิดฝ้าหรือฟองอากาศได้ เลือกวันที่อากาศปลอดโปร่งจะเหมาะสมมากกับการทา การทาโพลียูริเทนเคลือบไม้กับเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า ควรทำการทาสองรอบ โดยรอบแรกทาทิ้งไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เพื่อให้แห้งสนิท ตรวจเช็คหน้าผิวที่ทาไปว่ามีเศษฝุ่น เศษขนแปรงติดอยู่บ้างหรือไม่ ถ้ามีให้ใช้กระดาษทรายขัดบางๆ บริเวณนั้น หลังจากเตรียมพื้นผิวพร้อมแล้ว ให้เปลี่ยนการผสมเป็นทินเนอร์ สาม ส่วน โพลียูริเทนเคลือบไม้ หนึ่ง ส่วน เพื่อเพิ่มความหนาให้กับพื้นผิวของเฟอร์นิเจอร์ไม้ เริ่มทารอบที่สอง ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง สี่ถึงห้า ชั่วโมง เมื่อแห้งสนิทแล้ว หน้าผิวของเนื้องานจะแข็งเงางาม กันน้ำได้ ทำความสะอาดง่ายพร้อมใช้งาน และเห็นลายของเนื้อไม้สวยชัดเจนขึ้นมาอีกด้วย ด้วย สาม วิธีง่ายๆ จากเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าที่ไม่น่าใช้ เปลี่ยนเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ใหม่น่าใช้ขึ้นมาทันที และได้ประโยชน์ของการเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย